สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องจูเนาะมาพบกับซองน้องแฟดบอมยูก็คือมื้อนี้เนาะน้องจูจะพาพี่พี เอฟ ซี ไปซื้อน้ำมันเนาะคือมีน้ำมันปั๊มหนึ่งที่มาฮอดลาวแล้วตอนนี้ก็คือคนลุไปซื้อเนาะรอนานแท้นานว่าห้ามือเนาะห้ามือเต็มๆมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อที่หกเนาะที่ขาดน้ำมันลองสารขาดน้ำมัน ก็คือเฮาสิไปซื้อน้ำมันเกียมไว้เดียวว่าน้ำมันมืดอีกละสิบ่ได้ดำนาเนาะปีนี้เนาะเฮาก็เลยว่าสิไปซื้อน้ำมันแอสซันแล้วก็สิกระส่วนไว้ท่าเลยเนาะไปเบิ่งกันว่าสิได้อีกบ่มื้อนี้เพราะว่าคนลุไปเป็นแถวเลยฮู้ว่าน้ำมันมามื้อนี้เนาะบ่ฮู้ว่าน้ำมันนี้มาจากปั๊มเนาะฮู้แต่ว่ามาฮอดลาวนี่คือปั๊มนึงแล้วอยู่ฮอดลองสารเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่เนาะนี่คือแม่เกียมกระตุกเพื่อสิไปซื้อน้ำมัน <laughs> ล่าสุดสามตุกไปแล้วจ้า ไว้อยู่คือเอ่อก็คือเหือนเพิ่นข้างหนึ่งเพิ่นก็กำลังสิไปอีกเฮาก็กำลังสิไปอีกแต่ละเหือนเกียมกระตุกเกียมกระอาเกียมอีหยังได้ก็เกียมนะเพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้คือขาดน้ำมันเกินเนาะเดี๋ยวน้ำมันเมื่อสิบ่ได้น้ำมันอ่าบ่ได้รถโอ้ยบ่ได้รถสวัสดิ์บ่ได้น้ำมันซื้อรถแล้วก็บ่ได้ดำนาอีกได้เนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันบรรยากาศการซื้อน้ำมันเหลือเหลือแต่ปั๊มเดียวลองสาร <laughs> ป
เออเบิ่งปั๊มเทิง
ปั๊มถึงมีซะบ่ ไปเบิ่งตามถึงว่า คือ บอกไปเลยว่าน้ำมัน คนบ่รู้ซื้อน้ำมันให้ก็ว่าอย่างเขาสิไปเบิ่งปั๊มถึงเนาะว่าสิมีบ่ คือปั๊มที่สองคนก็จนเต็มคือเก้า ป้าปั๊มนี้เขาคิดว่าสิบ่มีคนเฮงเฮงคนปั๊มนั่นอีกแหม่ ตอนนี้คือคุณ ปาทิโต เต็มเลย ซื้อนี่วะหรือซื้อเถอะ นี่นี่แหละซื้อนี่เนาะอืมไป คุณนะ เต็ม <laughs> คนลั่งลุเข้ามาเนาะน้ำมันมาฮอดลาวละ คนรีบมาซื้อ เอาก็ให้แม่ไปเนาะ บึงบรรยากาศแบบแออัดเต็มเลย คนได้คนบ่ได้เนาะ นี่สิเด้อ แม่เสาะ บ่มีกระสวนคือเราไปซื้อเสอะ อยู่นี่บ่มีกระสวนคือตรงซื้อน้ำมันก่อนหมู่ เอ่อบรรยากาศแบบอันตรายสุดๆเลย นะตอนนี้คือจับคนแล้วกระตุกกระตุกกระตุกมาดูได้ เตรียม บรรยากาศคือตอนนี้แบบ หิบเล็งซื้อถ้าไผได้ก็ได้ถ้าไผบ่ได้ก็มืดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมาฮอดมื้อใดอีก จากบูฮูว่าผู้ใดเป็นเจ้าของปั๊มผู้ใดเป็นคนบีบจากบูฮูเลยมั่วไปหมดเลย เต็ม <laughs> อุ้ยปั๊มนั้นหมดเหรอคือแบบว่าคนลุมาซื้อปั๊มนี้คือกำลังลุมาอ่าปั๊มนี้หลายกว่าหมู่เนาะคือ หลายแหงอีหลีได้คือในบ้านเราก็มาซื้อได้แล้ว <laughs> ว่าสุดแล้วนี่เจ้าเอากระตุกมาหันก็ได้ป่ะ
ได้สองแสนทีนี้ได้เจ็ดแสน
ป้า ซื้อตั้งว่าเจ็ดแสนเนาะสุดนี้น่ะ คุณน่ะทางหน้าทางล่างกระตา
รวยบ่ได้พวกไปห้าเงินหาปลา
โอ้รวยแล้ววันนี้เนาะ <laughs> รวยเพื่อเดิมมีน้ำมันไล่นี่ผู้นั้นรวยได้เฮ้อสิบอกให้
รวยแต่น้ำมันนี่แหละลงทุนแต่น้ำมัน
<laughs> คือเบิ่งข้างหน้าข้างล่างปลุงปงเปียงเลยเนาะ ทุกคนเห็นราคาน้ำมันอาจสิตกใจเนาะกระส่วนอ่าลิตรหนึ่งสิบแปดพันเจ็ดสิบกีบเนาะแอสซันแอสซัน เอ้ยเว้ากับบุคคลแล้วเนาะนี่ก็คือลิตรหนึ่งอ่าสิบเจ็ดพัน แอสซันเดอร์สิบเจ็ดสิบเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบกีบเนาะโอ้โหบอกได้เลยทบครึ่งต่อครึ่งสุดอ่าก้อนน้ำมันจะพันเมื่อเนาะ มีเตลิตรหนึ่งอ่าเขาได้พันหนึ่งเดี๋ยวนี้ขึ้นมาสิบเจ็ดพันแล้ว โหดเกิน บึงกระตุกแต่ละคน โหอันตรายอันตราย ยิ่งก็ลิ้นบุญบ้านอีกเนาะลิ้นบุญยังบ่ปานคนหลายแหง ว่าลิ้นบุญยังหลายแหงแล้วอันนี้ซื้อน้ำมันแห้งหลายกว่าอินบุญอีก เออบอกเลยเลย เจ้าของปั๊มจนว่าบ่ จนว่าเหือไหลไข่ย้อยเนาะเห็นหาก็เห็นเจ้าของปั๊ม ในที่สุด อะ บ่อยู่อีแม่บ่เอาของอย่างเพิ่นมาในที่สุดแม่ก็ได้ละเฮาสิอืม <laughs> ย่อไปก็แล้วแหล้ว <laughs> ย่อไปแล้วก็แล้ว แม่ไปซื้อกระสวนก่อนเอ๊ะไม่เต็มค่ะทุกคน บอกเลยว่าไม่เต็มให้ละเซอร์อีกตุกหนึ่งเลยได้อยู่เนาะตอนนี้ไปรอคิวซื้อน้ำมันกระส่วนเนาะ เอสซันได้แล้ว เอสซัง ได้แล้วโอ้โหบอกเลย น้ำมันเจ้าซื้อนี่เขาเดือนนี่นะ
อันนี้วะ
แม่น
ลิตรหนึ่งวะ
บ่จะซื้อหมดตุกเยอะนะเขาเดือนนี้
อันนี้วะ
แม่นหมดหัน
สามแสน
สามแสนป้าละเจ้าเดี๋ยวนี้
สองแสน
สองแสน ผู้เดือก็เอาเฮาบ่ฮู้แม่เฮาไปซื้อ <laughs> เฮามีแต่ได้ได้แล้วมีแต่ว่ายืนเฝ้ากระตุกทาเพิ่น <laughs> เกี่ยมไว้หลายแล้วได้น้อยอย่างน้อยอย่างน้อยคาดโดนสิยากอีก กำลังลุมา นี่ มึงทุกคน คนละสองสามแสนสี่แสนเนาะ ล่าสุดเสาะแม่ตัวเองบ่เห็นแล้วตอนนี้บึ้งคน เสาะแม่ตัวเองบ่เห็นว่าไปอยู่ทางใดแล้วเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิได้บ่เนาะเหลือแต่กระส่วนบ่ได้เนาะน้ำมันแอสสร้างหันใดสองตุกแล้วเนาะ ในที่สุดแม่ก็ได้ละในที่สุดแม่ก็ได้มาละ <laughs> โอ้อันตราย
เกือบตาย
เกือบตาย <laughs> บ่เห็นเลยจักที่เดิมไปเห็นทางแม่จักแม่ผู้เดิมเป็นเพอ
เกือบตาย
เกือบตายแม่จนออกปากว่าเกือบตาย <laughs> แม่ไอ้ท่านนี่อีแม่สิบ่หายเสื้อนำกันแล้วไปซื้อมือวะ หายเสื้อนำกันแล้วไปซื้อมือวะ
โอ้บ่หมด หายนั่นกัน
บ่เมิดซะบ่ บ่เมิดแล้วก็เอาไว้อีกครึ่งนึงแล้วเราก็ไปซื้อต่ออีกเอ้ย
โอ้ ไอ้เหลือคือว่าได้เอเนี่ย
ไอ้หนึ่งได้น้อยๆ เบาเบา นี่โอ้เต็มแล้วเนาะ
บ่หมด
คิดว่าบ่เต็มเต็มแล้วเนาะ
อันนี้ก็แสนหนึ่งก็สวย
แม่นว่ะ แม่ ถ้าอ่าสมัยนี้เนาะถ้าไผอ่าบ่มีสมัยนี้น่ะถ้าไผมีน้ำมันปานถึกเลขหกร้อยล้านหมดเลยเนาะ <laughs> ถ้าไผนี่บ่มีน้ำมันเฮือนใดบ่มีน้ำมันนี่ถือว่าบ่ได้ถึกเลขได้ ถึกเลขปานถึกเลขหกร้อยล้านไปแหละเฮือนใดมีน้ำมันนี่นะ เฮือนใดบ่มีน้ำมันนี่โอ้ยสิรวยซับเดอกะยาบบ่ได้ถึกเลขจักน้อยเฮือนใดที่มีน้ำมันนี่เป้าปานถึกเลขหกร้อยล้าน ไปบัดนี้นะเมื่อ
อู้เกือบตายเมื่อย
<laughs>
วันที่ได้บ่แม่นง่ายมึงเว้ย
ก่อนสิได้ก็บ่แม่นง่ายเอ้ยพุ่นน่ะอยู่กองพุ่นหมดแล้วติเพิ่นจึงลุมาพี่เนาะแม่เนาะ ลุมาพี่เต็มเลยสงสัยแม่นอยู่กองหันหมดแล้วเบิ่งหั่น
ไป
เก็บภาพบรรยากาศน้ำมันมาถึงลาวให้เบิ่งแล้วเนาะ
สามแสนละ
บรรยากาศคือตอนนี้คนกำลังลุเข้ามาอีกเพราะว่าน้ำมันมาฮอดลาวครั้งนี้คือย่านนานแสนนานคือแบบตะกี้เนาะมื้อนั้นทันหกวันจึงมาฮอด
เขาเรียนอยู่ใส่
รถเฮาแม่เซาะรถบ่เห็นมานี่ไม่ได้รถเฮา ไปเมื่อ มาเบิ่งภาพบรรยากาศปั๊มน้ำมันฮานี้ เออฮานี้ก็คนจนเต็มเด้อแม่คนน่ะ ป้าอันนี้ บอกเลยลุมาจนเต็ม นะ แต่ละฮาน อ๋ออันตรายอันตราย <laughs> คุณนะ ไปเอานะเฮาได้แล้วเฮาก็สิเมื่อวันนี้เนาะ ป้าตอนนี้คือน้ำสารขึ้นแท้ขึ้นว่านู่นเนาะจนว่าแดงหมดเลยผ่านผ่านขวน้ำสารมามาเจอเบิ่งไหม เด็กน้อยอาบน้ำเป็นตะยานขนาด ยังลงเลยว่ะ
ตายไหมนี่มันลงค่ะ
เนาะ คือว่าลงแล้วได้นี่มื้อเช้านี่ขึ้นแห้งก้อนเก้าได้นี่ เออพุ่นน่ะ มื้อเช้านี่บึ้งหญ้าลมไปนี่คือว่าคือว่าขึ้นซ้ำมื้อเช้านี่ มื้อนี้คือตอนแรกนี่คือแบบแห้งลงแล้วเนาะแดงเจื้อเลย เออฝนกระตก ไปบัดนี้ก็สิเมื่อละซื้อน้ำมันได้แล้วก็สิพากันเมื่อ ดีใจทึกเลขหกร้อยล้านตี
ดีใจคือเลย
เจ้าก็ได้วะน้ำมันน่ะ
ได้แต่เร็ว
ได้เร็ว
โอ้ยบ่เร็วเขาจะไปเฮ้อแล้วบ่แต่นี่มาเดึกเที่ยงคืนที่ได้ว่ะ
คือตอนนี้เพิ่นพากันไปซื้อน้ำมันเนาะเพิ่นมาจมกันไป ยิ่งกว่าตีศึกเพิ่นว่าตีศึกตีสงคราม ตอนนี้เราก็มาฮอดเหือนแล้วเนาะคือมาฮอดเหือนก็หลายคนอ่าพากันเว้าเนาะฮู้อันตรายอันตรายคือน้ำมันท่านมาฮอดลาวแล้วเนาะน้ำมันมาฮอดลาวก็คือมื้อนี้เนาะมื้อนี้มีสองปั๊มอยู่อ่าลองสารที่ซื้อที่ไปซื้อแล้วก็เพิ่นขายเนาะทุกคน ก็คือบ่อนใดก็คนเต็มเลยถ้าไผ่บ่ญาติได้ก็คือบ่ได้เนาะฮอดเที่ยงคืนผู้ใดจึงซื้อได้ ผู้อันตรายผู้ใดมีน้ำมันนี่ถือว่าเดี๋ยวนี้เนาะสมัยนี้ผู้ใดมีน้ำมันถือว่าถูกเลขหกร้อยล้าน ผู้ใดมีเงิน แต่บ่มีน้ำมันนี่ก็บ่มีค่าเนาะทุกคน <laughs> แต่ละคนนี่กำลังลุกไปซื้ออยู่เนาะ ก็คือมาสองปั๊มคือมาสุดนี้ก็คือสิได้ดุนอยู่เนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิมาอีกสุดไหนต่อไปเนาะทุกคน คือเราก็ได้น้ำมันอยู่อ่ากระส่วนตุกหนึ่งแล้วก็เอสซัง ว่าหมูโคตรก็ได้เอสซันเอสซัน
แอดสั่ง
เอสซังเออประมาณนี้ได้สองตุกตุกละแสนเนาะตุกละแสนรวมทั้งหมดไปซื้อมื้อนี้หมดสามแสนกีบก็ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณแปดเก้าร้อยเนาะ ประมาณนี้เพราะว่าเงินบาทขึ้นค่าแหงค่ะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยประมาณนี้เลยทุกคน เพราะว่าสามแสนกีบดิโอเค คลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนเด้อเนาะสำหรับการไปซื้อน้ำมันยิ่งกว่าไปอินบุญบ้านแล้วก็ตีซึก <laughs> เฮงเด้เฮงว่าได้สุดนี้นะคือขนาดว่ามีสองปั๊มได้นี่นะยังเฮงประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากพี่พี เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อ่าสาวเมืองลองสารมีน้ำมันขายต่อไปเด้อเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย